ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมเหยี่ยวดำมวยสยามครับได้มีโอกาสมาเช็คฟิต เพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญครับซึ่งจะมีรายการชก ชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ที่สนามมวยช่องเจ็ด ในวันอาทิตย์ที่ห้าธันวาคมครับ ฝาก เอฟ ซี ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับวันนี้ผมจะมาดู ร่างกายดูเนื้อดูตัวของไอ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองครับซึ่งจะเจอกับไอ้เจ้าคมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือ เอ่อเจอกันล่าสุดมีดราม่าหลังจบเกมแต่ว่าวันนี้ครับ นะบรรยากาศสดๆที่ค่ายมวยสจรุวรรณก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ไอ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองครับ ฝากติดตาม แฟนเพจณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับ นี่ขอบคุณคลินิก รับรักษาโรคริดสีดวงหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัดนึกถึงสุทัศน์การแพทย์ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชน ขอบคุณค่ายมวยสิทธิ์หยกขาวสุวัฒน์จินประชาสุวัฒน์ปัญญางพร้อมด้วยรัตนบริการ ฝากไว้หูรุดเจ็ดสีครับสายสู้หน้าตู้ชี้ตัวให้เล่นครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับบรรยากาศสดๆที่ค่ายมวยสจรุวรรณครับที่อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษครับเป็นค่ายมวยภูธรครับแต่ว่า โอ้ต้องบอกว่าระดับคุณภาพครับค่ายมวยสจรุวรรณ นี่ไม่ธรรมดาครับ บริเวณค่ายนี่ มีเสียแชมป์ครับอ้าว น้องชายหวัดดีหน่อยเร็วหวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อย นี่ครับเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงครับมาดู เนื้อตัวดูร่างกายสดๆครับเป็นยังไงครับช่วงช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นยังไงครับ
ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยเนาะ เขาบอกว่าเขาคาใจมากเลยเป็นยังไงวันนั้นนี่ ได้เตะก้านคอได้นับด้วย
ครับ ก็นี่แหละครับให้มันหายคาใจเลยครับ
เดี๋ยวเจสำลีมามาถือกล้องหน่อยเดี๋ยวจะไปคุยกับน้องเขาเออนี่เดี๋ยวให้ตักกล้องเจสำลีครับเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์น้องเขา ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับนี่ครับผมอยู่กับ เพชรรุ่งเรืองครับ ปึ๊กเป็นไงมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
แชมป์เนาะ
ครับ
เอาแชมป์ไหมวันนี้
เอาครับ
เอาเนาะ อืม มีทีเด็ดอะไรวันนี้มีทีเด็ดอะไร
ก็มี อาวุธ หลากหลายขึ้นครับ มี
มันต้องขยันนะ
ครับ
อืมขยันเนาะ
ครับ
โอ้ผ่านผ่านการเลือกตั้งมาเรียบร้อย
ครับ
ดูข้างหลังดูข้างหลังครับนี่ โอ้โหธรรมดาเสมอไหร่ครับฝาก เอฟ ซี เพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญครับ สภาพเนื้อตัวร่างกายตอนนี้ซ้อมซ้อมซ้อมกี่วันแล้ว
ก็ ตั้งแต่ชกมาครับพักอาทิตย์หนึ่งก็ซ้อมเลยครับ
พักอาทิตย์เดียว
ครับ
ซ้อมเลย
ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองก็คูณคุมคุมก็ไม่เยอะเนาะคุมไม่เยอะ
หกสิบสองกว่าครับ ครับสามโลสี่โลครับ
คุมสามกิโลสี่กิโล ร้อยยี่สิบหกปอนด์ถ้าได้แชมป์นี่ ถือว่าฉลองใหญ่เลย
ครับ
ฉลองใหญ่เนาะ
ครับขอให้ได้ครับ
คอยได้เนาะ
ครับ
ครบรอบครบรอบวันเกิดยัง
ครบผ่านมาแล้วครับ
ผ่านมาแล้วเนาะ
ครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสองปีนี่เพิ่งไปรับใช้ชาติมาอยู่สังกัด
ยี่สิบสองครับ มทบสองห้าครับสุรินทร์
ม มทบสองห้าสุรินทร์เนาะ เรื่องผู้หลงผู้หญิงไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่ครับ
ไม่เกี่ยวเนาะเอา ออกสเต็ปให้ดูหน่อยออกสเต็ปให้ดูหน่อย ออกสเต็ปอ้าวออกสเต็ปออกสเต็ป นี่ครับ โฉมหน้าแชมป์ร้อยยี่สิบหกปอนด์ สนามมวยช่องเจ็ดสี มีอะไรฝาก เอฟ ซี เป็นภาษา กุยภาษาบ้านเราหน่อยอ้าว
ครับฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องชาวอีสานครับเป็นกำลังใจให้เพชรรุ่งเรืองด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับยี่สิบหกนี่ครับ
วันที่ยี่วันที่ห้าดิ
เอ้ยวันที่ห้าครับแซมรอยยี่สิบหกนี่ครับ
แชมป์ร้อยยี่สิบหก
ครับ
เอาว่าเป็นภาษาไอ้ภาษากุยว่าเป็นภาษากุยบ้าง
ครับ ฝากอนุอแมแซมไซ คุณะครับเกิดกำลังใจอัน ก่อนกุยโซลอนี่นะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ในเพจ ณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำเดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์ผ่านทั้งเพจ แล้วก็ตอนนี้นี่ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับเอาขอบคุณ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม ติดตามครับ อ้าวเต็มที่น้องเต็มที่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 